ก็กราบสวัสดีนานๆที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมช่อง F Walk นะทุกคน วันนี้นะพามาตกปลาหน้าดินนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะทุกคนเพราะว่า ผมออกตกปลาแทบทุกวันนะ <laughs> แต่ไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลงเป็นหมายหน้าดินนะกับตะกร้อไซส์สัก 2.5 2 เซนนะครับแต่ลองมาดูนะ ว่าจะได้ตัวกลับบ้านในวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ตัวคงต้องเลิกตกนะทุกคนเลิกตกปลาหน้าดินแล้ว แห้วทุกวันนะทุกคน ไป เราลองหย่อนๆดูนะ เพราะเมื่อวานผมมาอ่อยไว้นะครับทุกคนสัก กำสองกำนี้แหละ เบ็ดก็มี4คันนะทุกคน ปั้นเดี่ยวไว้ละ แต่ตีไปทางมุมซ้ายมุมนี้นะ กองไว้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะได้ตัวไหมนะ ตก ประมาณสักเที่ยงๆค่อยกลับนะทุกคน ไป ตีเบ็ดกัน Let's go ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะว่าจะได้ตัวไหม หมายนี้มีปลานิลนะครับมีปลานิลมีปลาพวกปลาตะเพียนนะทุกคน หวังว่า จะได้ตัวกลับบ้าน ขอแค่ไม่แห้วก็พอใจนะทุกคนมีคลิปลงนะ ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าจะได้ตัวหรือเปล่านะทุกคนไป ตั้งกล้องก่อน มาแล้วทุกคนปลาตัวแรก มาไวมากเลย เป็นปลานิลนะทุกคน ไซส์โอเคนะ ไป เจ้า ลองตามต่อนะ วู้ มาเร็วว่ะ มาถูกทางแล้วสุดเหยื่อเรา ดึงเลย ตีไปกินเลยนะทุกคนงงเลย เหยื่อถึงพื้นหรือยังวะเนี่ย ปึ๊บยกเลย โอ้ยคุณ ไซส์โคตรดี ไม่เจอปลานิลไซส์นี้นานแล้ว ไซส์นี้ก็สำหรับผมถือว่าใหญ่แล้วนะ ป้า ตีไปมันกินเลยอ่ะ สวยเลยทุกคน หวานมาถูกทางแล้ว โอ้โห อาร์ต ดึงแรงนี่เหรอ ยก อุ้ยมาอีกแล้วคุณ มันเลยแบบนี้ ใส่เดียวกันเลยนะ แต่ทรงหัวตุ๊โตยังไงไม่รู้นะ แจ๋วเลย แต่ตอนนี้นะคนอุปสรรคก็คือยุงแม่งอย่างเยอะเลยนะ ผมว่าผมจะกลับบ้านไปเอายากันยุงนะ ยุงแม่งเยอะจัด นั่งไม่ได้เลย อะไร ลงไปกินเลยเหรอ โอ้หลุดเลย หลุดเลยทุกคน จะถึงฝั่งอยู่แล้วนะ หลุดไปนะทุกคนน่าจะไซส์เดียวกันนะ ว่า ผมใช้เบ็ดเบอร์เล็กมากนะทุกคนเล็กเล็กจริงๆไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูต่อ เราก็จะ ใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราได้แต้มมา2แต้มมานะ2-3แต้มแล้ว อยู่ทุกคนอยู่ นี่กำลัง กดปิดกล้องเลย โอ้โห หลุดซะมั้งเนี่ยไม่เข้าปากไม่เข้าปากดีกว่า ปึ๊บ ยกมาเลย มาอีกหนึ่งแต้มนะทุกคนไซส์ก็ เล็กกว่าเดิมหน่อยนะ โอเค สวยนะ ถือว่า มาทุกทิศนะทุกคน <laughs> เป็นครั้งแรกที่ <laughs> ตกแล้วได้ปลานะ อยู่ปะวะ เบาจังวะ มีตัวไหมนะเอามีตัวมีตัว ซื้อ มานะทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างเล็กหน่อยนะ ปล่อยไปนะ ใส่นี้ ให้ไปโตก่อน ตีไปตะกี้นะทุกคนกินเลยนะ กินอยู่ที่เดิมด้วยนะที่ได้เนี่ยคันเดียวเลย มีตัวไหมนี่เบาแท้ ปึ๊บยกเลย มาแล้วมาเพิ่มแล้วตัวที่4หรือตัวที่5นี่แหละ แจ๋ว ไปเก็บนะ ครับก็ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ เงียบมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะ ไม่กินไม่ต่อแล้วทุกคน ผมเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปนะ ลองดูสัก 2-3 ชั่วโมงนะถ้าไม่กินก็กลับนะทุกคน ตอนนี้ปลาก็ได้ประมาณสัก 4-5 ตัวแล้วนะปลานิลล้วนๆเลยทุกคน ไป ลองดูต่อ น่าจะอยู่แล้วแหละ ยกโอ้ยมาแล้วทุกคน หลังจากที่รอมานาน ประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะ มาละปลานิลนะสวยๆเลย ไป แต่ตีเหยื่อต่อนะปั้นเหยื่อไว้ละ ไอ้เรื่องตกใจนะคนว่าเสียงอะไรนะ เขาไล่วัวนะ แต่ผมก็ตกใจนะนึกว่ามาไล่ผมนะ แต่ได้ไล่วัว เขา มีไซส์นะทุกคนตัวนี้ ยกเลยแล้วกัน ชึบ โอ้โหหลุด ว่าแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนหลุดนะ <laughs> เบ็ดตัวเล็กได้แหละ หลุดง่ายผมก็ ทำใจแล้วนะว่ามันต้องหลุดแน่ๆนะเตรียมใจไว้บ้างแล้ว แม่งสายดีซะด้วยสิ ตัวใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ อยู่รอนานแล้วจะมา ยืนไหมวะ ผมว่าก็จะยกเลยนะทุกคน ยกแม่งเลย ไอ้นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โหติดหน่อยเดียวดีนะไม่หลุด ทุกคนแจ๋วเลย แจ่มๆไซส์นี้ไซส์สวยอยู่นะ นี่ ครับก็ เดี๋ยวเราถอยทัพกันดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งมาประมาณชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้ ผมใช้เวลาตกไปประมาณ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่านี่แหละทุกคน ได้ปลาพอสมควรนะ เดี๋ยวปลารวมไปดูที่บ้านนะครับ แล้วผมเก็บเบ็ดกลับบ้านละ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะทุกคนช่วงนี้ตกปลาไม่ค่อยได้นะมีวันนี้มาฟุกได้ตัวนะทุกคน ปรับสูตรเหยื่อใหม่นะ เดี๋ยวเรื่องของสูตรเหยื่อเดี๋ยวผม กลับไปถ่ายอยู่ที่บ้านนะว่าผมใช้อะไรบ้างนะทุกคนเผื่อ คนดูจะปรับนำไปปรับใช้ได้นะ ไปเจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นลำ แล้วก็มะพร้าวคั่วอบแห้งนะครับ แล้วก็เป็นโอเมก้านะครับ โอเมก้าปาเกต แล้วก็เป็นมะขวิดครับ มะขวิด ประมาณนี้นะเหยื่อที่ผมใช้แล้วก็ขนมปังนะครับขนมปังปั่น ปั่นจนเป็นเอาทุกอย่างไปปั่นให้ละเอียดทุกคนแล้วก็ผสมนะครับหมักไปคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่นะครับ3 ฟองกะทิ1 กล่องนะครับ เท่านี้นะครับสำหรับ เหยื่อที่ผมใช้ตกปลานิลในวันนี้นะ